อ่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะฮะวันนี้ผมม่อนดีวีนะครับวันนี้เรามาปลอมตัวเป็นเช่นเคยนะปลอมตัวเป็นผู้หญิงนะซึ่งวันนี้ชื่อห้องมันเขียนว่าหาโอครับหญิงสิบเจ็ดบวกก็คืออายุสิบเจ็ดและมันมี ที เอส ให้เราเข้าไปคุยนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะว่า <laughs> มันจะสามารถจับเราได้หรือเปล่านะฮะอ่าเดี๋ยวเราก็เข้าไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาใน ที เอส มันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองพูดดูว่ามันจะจับเราได้หรือเปล่านะครับเราก็ไปดูกันเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะเล่นเกมมานานหรือยังอะคะ
ไม่ครับ
เล่นมาได้ประมาณกี่ปีแล้วเหรอคะ
ไม่ไม่ถึงปีครับ
อ๋อพอดีเรามือใหม่หัดเล่นนะคะ
อ๋อครับ
ชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อไมค์ครับ
นะคะ
ไมค์ครับ
ชื่อเหมือนผู้หญิงเลยอะ
ครับ
เออเราชื่อเอ็มนะ
อ๋อครับ
อายุเท่าไหร่หรอ
อายุสิบเจ็ดครับผม
สิบเจ็ดอ๋อ อยู่จังหวัดอะไรหรอ
นครศรีธรรมราชครับ
อะไรนะ
นครศรีธรรมราชครับผม
นครศรีธรรมราชอยู่ใต้เลยใช่ปะ
ครับ
อ๋อได้ยินเป็นสำเนียงแบบใต้ๆเลยเออเราอยู่กรุงเทพนะ
ครับ อ๋อครับ
อ๋ออายุเราสิบแปดนะ
โอเคครับ
แล้วนี่เล่นพีวีกับใครบ้างเหรอ
เล่นกับเพื่อนนะ
อ๋อ แล้วมีแฟนยังอะ
ไม่มีครับ
อะไรนะ
ไม่มีครับ
อ๋อไม่มีแล้วไม่หาเหรอ
ไม่หาครับ
เอา <laughs> ทำไมไม่หาอะ
เราไม่รีบครับ
อะไรนะ
ไม่รีบครับผม
อ๋อสิบเจ็ดนี่ไม่รีบใช่ปะ
ครับผม
เรียนอยู่ที่ไหนหรอ ยังเรียนอยู่ปะ
เรียนครับเรียนครับ
อืม เราเล่นเกมดึกปะ
ก็ดึกครับ
ดึกนี่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ครับบางวันก็ยันเช้าครับ
เช้าโห
ทำไมล่ะครับ
อ่าตอนนี้มันกำลังจับเราไม่ได้นะว่าเราปลอมตัวเข้ามานะซึ่งโปรแกรมนี้โคตรเนียนนะผมบอกไว้ก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะครับ
เล่นยันเช้าเลยเหรอ
ครับผม
โหไม่ง่วงเหรอเวลาไปเรียนอย่างเงี้ย
โรงเรียนยังไม่เปิดครับ
อ๋อตอนนี้ยังไม่เปิดเปิดประมาณไหนอ๋อ เดือนพฤษภาปะ
ครับ
เออเหมือนกันเลย
ครับ
สิบเจ็ดนี่อยู่ประมาณมห้ามหกปะ
มห้าครับผม
อะไรนะ
มห้าครับผม
มห้าอ๋อถ้าเปิดเทอมนี้ก็ขึ้นมหกเลยปะ
มห้ามห้า
ขึ้นมห้าเหรอ
ครับผม
อ๋อโหยตรงกับอายุพอดีเลย แล้วกินข้าวยังอ่ะ
กินแล้วอ๋อถามป่านนี้กินข้าว กินแล้วครับ
โอ้ยแล้วเล่นเฟซหรือเปล่าอ่ะ
เล่นนะครับผม
อ๋อ แล้วตอนนี้ก็อยู่ร้านเกมเหรอหรือว่าอยู่แบบเล่นเป็นอยู่บ้าน
อยู่ อยู่บ้านครับผม
อ๋อโหนี่เล่นยันเช้าเลยเหรอ
ครับผม
โห นานมากนี่ก็ประมาณ จะตีหนึ่งละก็ดึกแล้วนะ
ดึกแล้วดึกแล้ว
แล้วมีพี่น้องปะ
เมียเมีย
แล้วมายเป็นคนที่เท่าไหร่เหรอ
คนแรกครับผม
คนแรกงั้นก็แปลว่ามีน้องใช่ปะ
ครับผม
อ๋อน้องผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะ
ผู้หญิงครับ
สาวด้วยโหแสดงว่าพี่ชายต้องดุใช่ปะ
ไม่ดุครับผม
ฮะ
ไม่ดุครับไม่สู้คนครับ
ไม่สู้คนด้วย <laughs> แต่สู้แต่ในเกมอย่างนี้เหรอ
ครับผม ในเกมก็ไม่สู้ครับผม
อ๋อในเกมก็ไม่สู้แล้วเล่นยังไงเนี่ย
เล่นแจกไปอย่างนั้นเลยครับ
อืมก็เล่นแบบเพื่อความสนุกอะไรอย่างนี้ปะ
ครับ
อืมก็ดีเหมือนกันนะผ่อนคลายแต่เล่นเพื่อความสนุกนี่คือเล่นยันเช้าเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห ถือว่าใช้เวลากับเกมนานมาก
ครับผม
แต่ถ้าเปิดเทอมอย่างนี้ก็เล่นแบบอย่างนี้ยันเช้าปะ
ไม่เล่นครับ
อ๋อไม่เล่นอ๋อใช่ใช่ถ้าเปิดเทอมก็คงไปเรียนไม่ไหว
ใช่ครับ
แล้วปกติเติม pb เยอะปะ
ไม่ครับ
ไม่เยอะอ๋อก็คือไม่ค่อยเติมหรือว่าเติมบ้างไม่เติมบ้างอย่างนี้
ไม่ค่อยเติมครับผม
ไม่ค่อยเติมอ๋อ
แล้วเอาของใครมาเล่นครับเนี่ยสามดาวเนี่ย ฮัลโหล
อะไรนะ
อันรหัสใครครับสามดาวเนี่ย
อ๋อของพี่
อ๋อ ไม่นอนครับเนี่ย
แล้วไม่ ฮะ
ฮะอะไรครับ
เปล่าอ๋อถามว่าไม่นอนใช่ปะ
ครับผม
อ๋อช่วงนี้ก็ปิดเทอมก็นอนดึกแต่ถ้าแล้วแต่อารมณ์วันไหนง่วงก็นอนเร็วอะ
อ๋อครับ
อืมมีถามอยากถามอะไรอีกปะ
ไม่ครับไม่ครับ
เรา <laughs> คุยกันนี่ไม่ถามบ้างเหรอ
ไม่ครับไม่ครับ
อ๋อเป็นคนที่เกรงใจปะเนี่ย
ครับผม
อืม
อ่า สุดท้ายก็แค่นี้นะมันจับเราไม่ได้ไหมโคตรเนียนเลยนะ โอ้โห สุดยอดนะ หากเพื่อนๆอยากให้พี่ทำอย่างนี้อีกก็สามารถกดไลค์ด้วยนะฮะ แล้วกดคอมเมนต์ด้วยว่าชอบหรือไม่นะ และแชร์เพื่อนๆดูด้วยนะครับ หากชอบใจก็อย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยนะครับ เพื่อทำเราจะได้ทำสิ่งนี้ต่อนะ โอ้โห ซึ่งบอกเลยว่าโคตรปั่นนะ หากเพื่อนชอบใจก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย